มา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 
ท้าทายนี่ไงท้าเหรอนาทีเดียว
เตะยาวไป
ว้าที่ช่างสักนะในสนาม
ช่างศักดิ์มาแล้วเร่งเครื่องครับช่างศักดิ์เร่งเครื่องช่างศักดิ์เร่งเครื่องช่างศักดิ์เร่งเครื่องตีแพ้ยังไงตีแพ้ยังไง
ลูกจิตตกตู
เอาเลยความหนักอยู่ที่ช่างศักดิ์ เอ้า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับช่างสักรักกีฬา ค่าย PYG ส่งเข้าประกวดนะแล้ววันนี้เขาจะต่อยโดยชุดนี้เลยนะไม่ถอดหน้ากากนะครับ ไม่ถอดหน้ากากต่อยในสภาพของไอสไตล์ครับผมสีแพ้ ไป ครับ
แต่กว่าคนนี้จะมาชกได้นี่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องขอภรรยามาชก
ภรรยาเขาห่วงใช่ไหม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับปทุมธานีสังเวียนที่จะเป็นความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ชื่อบอมครับ ช่างสักรักกีฬา PYG ปู่ใหญ่ยิมครับ
มาครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สองครับ
มีความรู้สึกอะไรอยากจะบอกครั้งนี้ไหม
สู้ให้เต็มที่ครับ
ขอให้สนุกของ Fight Club Thailand ครับแนะนำตัวเลย
ชื่อแพรศรีแพรชาวเกาะครับไฟขับเพชรเกษม
ศรีแพรนี่มาหลายรอบแล้วบอกความรู้สึกหน่อย
ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะฮะ
แต่ก็จะเอาให้เต็มที่ครับ
ครับขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand ครับเข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของ Fight Club Thailand
เอาละกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการเอสครับผม
อ่า
คู่นี้คุณผู้ชมอย่ากระพริบตาให้เวลาสองนาทีไม่เกินนี้ครับ
คนยางอะ
สีแพ้ครับแหมก็
โอเค
ห่างหายไปนานครับแต่ด้วยสัดส่วนครับมวยสูงยาวเข่าดีครับ
แตะนวม แตะนวม ไปแยกเลย
เข่าทีนี่เริ่มมาถึงหน้า
สุดเลยสุดเลย สุดโอเค
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อ
พร้อม พร้อม
ย
ไป
พี วาย จี กับไฟขับภาพประทานกัน
เตะเตะ
อ่าท้าทาย
รู้จักไหมยาวยาวรู้จักยาวไหมยาวลูกจีนี่นี่
เดี๋ยวลูกหญิงเข้ามา
มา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 
ท้าทายนี่ไงท้าเหรอท้าเหรอยังไงสีแพ้สีแพ้ตัดมาล้มลงไปปรบมือหน่อย
มา อ่า
พร้อม
เข้มหน่อยช่างศักดิ์
ต้องบอกว่าทั้งสองคนที่ผ่านสมัครเล่นมานะครับผม
ไป
ซ้อมมากี่เดือนเพื่อวันนี้สามนาทีนี้
เตะยาวไปเอากวาดเอากวาดเอาไป
ว้าว
อ่ะคุณเตะผมก็มีเหลี่ยมเหมือนกัน
ไป
เดือดเดือดนะเดือดเดือดนะคู่นี้ เคยเป็นหนึ่งในนักชกแปดอวตารของไฟกับนะสีแพร แกนี่ฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจนะฮะ
สีแพ้นี่ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี่ฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจ
ทำไมฮะคุณเป้ฮะ
ยืมตังค์ไม่ค่อยให้ครับ
อ้าวไปล้อกันสักเอาแต่บนเวทียังเดือดอยู่
ยังเดือดอยู่ตีตีไหน
เดินตีไม่หยุดตี ตี
ตี
เออ
อาศัยช่วงยาวเตะเอาไป
เออ
เตะเอาไป
โอ้ยวางเข็มสักลงกันต่อยมวยวันนี้
เตะเอาไป ล็อกล็อกยังไง
หนึ่งนาทีผ่านไปหนึ่งนาทีผ่านไป ย
ช่างศักดิ์ช่างศักดิ์ จะเป็นผู้รับเหมาไหม
ยังไงช่างศักดิ์ต้องเอาแล้วต้องเดินแล้วเหลือเวลาไม่สองนาทีแล้ว ไม่ถึงสองนาทีแล้ว
สีแพ้บอกมานี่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 
ช่วยทำให้ปทุมธานีเดือดเดือดทีทั้งคู่
แยกออกไป ช่างศักดิ์เว้ยช่างศักดิ์เอาหน่อย
เออมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วซ้อมมาต้องนาน
เอไว้
เออเอาหน่อย
เอไว้
อยากดูมวยมันมันส่งเสียงเชียร์หน่อย เออเอาหน่อย
ตีแพ้ยังไงตีแพ้
เดินปลดวงในแล้วนะ วงในนี่จะอยู่ที่ช่างศักดิ์นะในขณะที่โอ้ยหมดยก
ช่างศักดิ์มาแล้วเร่งเครื่องแล้วช่างศักดิ์เร่งเครื่องช่างศักดิ์เร่งเครื่องช่างศักดิ์เร่งเครื่องตีแพ้ยังไงตีแพ้ยังไงตีแพ้ยังไง
เดี๋ยวไป ไป แล้ว สุดท้ายอ่ะหนึ่งหนึ่งเส้นสุด
ตีแพ้ยังไง ตีแพ้ยังไงตีแพ้ยังไง
ไม่เหรอ
เร่งเครื่องเลย
แล้วไงอ่ะ
เร่งเครื่องเลย ครับกรรมการต้องเตือนหน่อยครับห้ามหันหลังนะครับจังหวะนี้
ตบมือหน่อ ย ต้องเกี่ยวหัวประกอบการให้
แหมอันตรายนะครับหันหลังโดนท้ายทอยไปนี่หลับได้เลยนะ แหม แรกๆสีแพ้มาดีกว่าแทงหลังช่างศักดิ์แล้วเสียไม่ได้
หมัดมวยเนี่ยมันพลิกกันได้เสมอนะในขณะที่เหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้ว
สีแพ้จะเอาตัวรอดได้ไหม
ช่างศักดิ์ไม่เกรงกลัวบารมีแปดอวตารเก่าเลยนะเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วต้องเอาคืนแล้ว
ช่าง สีแพ้แผ่วแผ่วช่างศักดิ์เร่งเครื่องมาสีแพ้แผ่วแผ่วแผ่วเหรอ
ต้องเอาคืนแล้ว เออ เออ เข้ากระจับไปที
เตะเตะต่อย
โอ้ยจิ้มตกอุ้ย
เอ้ยความหนักอยู่ที่ช่างศักดิ์
เออ เออ
ความหนักเอา เอา
โอ้
เอา เอาช่างศักดิ์บอกใครทำอะไรกูใครทำอะไรกู
ย เอาไว้ เอาไว้คนละนับไว้
สีแพ้ก็งงคือไปทำอะไรเขาวะ อ่า
เหลือเวลาอีกสามสิบห้าวินาทีสุดท้ายนะ
สิบห้าวิแล้ว
ไปสามสิบห้าวิสุดท้ายแล้ว
มา มาหอยเป ใครอ่ะใครอ่ะ
โอ้ย
เอ้ยแรงอย่างนี้
นี่เราก็ไปหมดแรงจากตรงนี้แหละ สามสิบวิสุดท้า
สามสิบวิ
ย เอาหน่อยคนละนับแล้วเอาหน่อย
เอาหน่อยขยี้ขยี้ขยี้
ยี่สิบวิสุดท้าย
ขยี้เข้าไป
วิสุดท้าย
ขยี้เข้าไปขยี้ขยี้เข้าไป
สุดท้าย
ขยี้เข้าไปขยี้เข้าไป
เออ
เออ ทับไปเลยคนดูทับไปเลย
สิบวิสุดท้ายแล้วขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยสิบ
สิบวิแล้ว ขอช็อตสุดท้ายขอช็อตขอเทขอช็อตขอช็อต
เก้า แปดเจ็ด
ไป ไปไป แทง
ห้า สี่ สามสอง หนึ่งหมดเวลา
เอายังยัง
โอ้
ไปได้เลย
แม่ สนับสนุนความมันในครั้งนี้โดยกำนันแฟรงโกตีเพชรงามเกาเหลานวนครแอนนครชัยและมาดามส้มครับ
เฮ้ยยอดยอด อ่ะพี่ขอขอสัมภาษณ์หน่อยหลังเกมโอ้ดีว่ะ
มีน้ำส้มไหม
เป็นไงความรู้สึกวันนี้
โอ้เหนื่อยครับ
เหนื่อยเนี่ย
เรือต่อยดีมากเลย
แต่ก็ฟิตซ้อมดีนะครับผมหรือแพ้หายไปนานเป็นไง
ยาวยาว สู้กำลังเด็กรุ่นใหม่ไม่ไหว
เหรอพี่ฝากดูแลด้วยนะ
โอ้พี่
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคู่มาพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมน